สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอาลีนา นามสกุลปาทาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เลขที่ สอง นะคะ วันนี้ดิฉันขอมานำเสนอการพูดให้ความรู้เรื่องกระดาษปาปิรุสนะคะ หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อว่าเป็นกระดาษที่อียิปต์โบราณใช้กัน ปาปิรุสไม่ใช่แค่กระดาษนะคะ แต่เป็นรากฐานที่ทำให้มนุษย์เริ่มบันทึกความรู้และถ่ายทอดเครื่องเรื่องราวต่อกันได้อย่างเป็นระบบ ถ้าไม่มีปาปิรุสเราอาจไม่มีหนังสือห้องสมุด หรือแม้แต่การเรียนการสอนที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เลยค่ะ ประวัติความเป็นมานะคะเอ่อปาปิรุสถูกใช้มาตั้งแต่ราว สามพัน ปีก่อนคริสตศักราชโดยอียิปต์โบราณ พืชปาปิรุสเติบโตริมแม่น้ำไนล์และชาวอียิปต์ก็ช่างสังเกตค้นพบว่านำมาทำเป็นวัสดุเขียนได้ ด้วยด้วยความที่มันเบาและสะดวกกว่าหินหรือไม้ ปาปิรุสจึงกลายเป็นของสำคัญที่แพร่ไปถึงกรีก โรมัน และภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียน ถือได้ว่าเป็นเป็นวัฒนกรรมที่พลิกโฉมการจดบันทึกของโลกเลยค่ะ ส่วนวิธีทำก็น่าสนใจมากค่ะ เริ่มต้นจากตัดลำต้นปาปิรุสปอกเปลือกใช้แกนในสีขาว แล้วหั่นเป็นเส้นยาวๆ จากนั้นเรียงเส้นในแนวนอนและวางซ้อนกันอีกชั้นในแนวตั้ง นำไปกดด้วยหินพร้อมใช้น้ำช่วยให้เส้นใยเกาะกันเอง <coughs> แล้วตากให้แห้ง สุดท้ายก็ได้แผ่นปาปิรุสที่เขียนได้และเก็บได้นาน ส่วนการใช้งาน ปาปิรุสถูกใช้งานในหลายด้านค่ะ ปาปิรุสเป็น ราชการใช้บันทึก เป็นกระดาษราชการที่ ราชการใช้บันทึก กฎหมายและ เอกสารสำคัญ นักบวชใช้บันทึก สวดและ ข้อความ ศักดิ์สิทธิ์ นักวิชาการเขียน ตำราวิทยาศาสตร์และ การแพทย์ นักเขียนก็ใช้สร้างวรรณกรรม และนิทาน ส่วนความสำคัญของ ปาปิรุสไม่ได้อยู่แค่การใช้เขียนนะคะ แต่คือการทำความ รู้ไม่หายไปกับกาลเวลา ปาปิรุสทำให้ ให้เรารู้ว่าชาวอียิปต์โบราณมีความคิด ความเชื่อ และการปกครองอย่างไร หลักฐานที่ นักโบราณคดีค้นพบจนถึงปัจจุบันส่วนมากก็มาจากปาปิรุสเหล่านี้ทั้งนั้น ส่วนการ เปลี่ยนผ่าน เมื่อเวลาผ่านไปปาปิรุสก็ถูกแทนที่ค่ะ เพราะในช่วงคริสตศักราชที่เจ็ด กระดาษ จีนเริ่มแพร่เข้ามา กระดาษจากจีนผลิตง่ายกว่า ราคาถูกกว่า และแข็งแรง กว่า ทำให้ปาปิรุสค่อยๆเลิกใช้ไป แต่ยังคงมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และ ถูกเก็บรักษาใน พิพิธภัณฑ์ทั่วโลก ดิฉันขอขอบคุณข้อมูลดังกล่าวจาก Google นะคะ สรุปแล้ว ปาปิรุสคือกระดาษต้นแบบที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ จากวัสดุธรรมดากลายเป็นเครื่องมือบันทึกความรู้ ความเชื่อ และวัฒนธรรม ถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบัน ปาปิรุสก็คืออินเทอร์เน็ตหรือสมาร์ทโฟนที่เราพึ่งพาในการเก็บและส่งต่อข้อมูลค่ะ ดังนั้นเวลาพูดถึงปาปิรุส อย่ามองว่าเป็นแค่ของโบราณ แต่มองว่าเป็นต้นกำเนิดของการเขียน การเรียน และการจดจำของมนุษย์ทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ